ทานตะวันได้โพสต์ใน เฟซบุ๊ก เขียนว่าความจริงคือ หนึ่ง วันนั้นเราเพิ่งกลับจากงานศพและมีธุระจะไปทำแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สอง เราไม่ได้รู้ว่าจะมีขบวนเสด็จ และไม่ได้มีความตั้งใจจะไปป่วน รวมถึงไม่ได้ขวางขบวนตามที่เป็นข่าว เพราะหากใครดูคลิปจริงๆ ก็จะรู้ว่าไม่ได้ไปขวางขบวนหรือปาดหน้าขบวนตามที่สื่อหลายช่องบอก แต่เพียงขับรถเร็วและไม่ระมัดระวังจริงๆ เพียงเพื่อจะรีบไปให้ถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตามที่เราจะไปทำธุระ สาม เราทบทวนเหตุการณ์นั้นและคิดได้ว่าการขับรถเร็วและไม่ระมัดระวังแบบนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำ จึงได้ขอโทษในส่วนนี้ไปและจะนำไปปรับปรุงเพื่อไม่ให้เกิดขึ้นอีก สี่ เรายังยืนยันในสิทธิเสรีภาพในการตั้งคำถามแบบที่เราได้ถามไปตามไลฟ์โดยที่เราเรียกตำรวจว่าพี่และตัวเราไม่ได้พูดหยาบคายใดๆกับตำรวจมีเพียงแต่การตั้งคำถามเท่านั้น นี่คือความจริงทุกตัวอักษรจะเชื่อหรือไม่เป็นสิทธิของทุกคน ที่มีคนบอกว่าเราขวางหรือขับรถตามขบวนเสด็จไม่เป็นความจริงขอบคุณค่ะทานตะวันตัวตุลาธน ทานตะวันตัวตุลานนท์